สวัสดีคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ จากในคลิปนะครับเป็นคลิปก่อนหน้านี้ที่เราพานักเรียนดำน้ำ ขั้น Advance ไปสอบดำน้ำกันที่เขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับ คือต้นไม้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับแท้ที่จริงแล้วคือต้นตะเคียนยักษ์นะครับ เป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ จากที่เราวัด ระดับ ผิวน้ำถึงพื้นนะครับมีความลึก ที่ สี่สิบเก้า เมตรนะครับ นอกจากนั้นยังมีกิ่งไม้ที่เลยระดับผิวน้ำขึ้นไปนะครับอีก สิบ เมตรน่าจะได้นะครับ สรุปแล้วต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ เมตรได้นะครับ ซึ่ง ในวันที่เราไป ดำน้ำวันที่เราพานักเรียนไปสอบดำน้ำนะครับไม่มี ไม่มีใครทราบเลยนะครับว่าต้นไม้ ต้นยักษ์ต้นใหญ่นี้คือต้นตะเคียนนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นนะครับเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะสร้างเขื่อนนะครับต้นไม้ หรือต้นตะเคียนต้นนี้นะครับเป็นที่ ขอโชคขอลาภของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับ ภายใต้ต้นตะเคียนต้นนี้นะครับชาวบ้านเล่าให้ฟังว่ายังมีศาลไม้เล็กๆอยู่ ที่โคนต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ ซึ่งในวันที่เราไปสอบดำน้ำนั้น เราไปถึงไปถึงโคนต้นจริงนะครับแต่ว่าเราไม่ได้สังเกตนะครับว่ามี ศาลไม้เล็กๆอย่างที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังหรือเปล่านะครับ และในวันที่เราลงไปนะครับ กล้องถ่ายภาพใต้น้ำนะครับไม่สามารถ ถ่ายได้ นะครับเนื่องจากกล้องที่นำไปในวันนั้นนะครับสามารถนำลงไปถ่ายได้ ไม่เกิน สามสิบ เมตรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ภายในทีมงานก็คุยกันว่าเราจะกลับมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ภายใต้ต้นตะเคียนต้นนี้จะมีศาลไม้เล็กๆอย่างที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังหรือเปล่านะครับ ก็ สำหรับต้นนี้ก็ต้องรอติดตาม การสำรวจในครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับ ต้นไม้คู่นี้ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรา พา นักเรียนใน ขั้น Rescue และ Advanced นะครับ มาสอบกันอีกครั้งหนึ่งในวัน รุ่งขึ้นนะครับ ถัดจากจุดแรกมาประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลได้นะครับ ต้นไม้คู่นี้นะครับ ต้นไม้คู่นี้ ก็คือต้นตะเคียนอีกเช่นกันนะครับ แต่ชาวบ้านแถวนั้น เรียกต้นไม้คู่นี้ว่าตะเคียนคู่ ตะเคียนคู่นี้นะครับ พีคมากๆนะครับ เป็น ตะเคียนคู่ที่ชาวบ้านนะครับ นำ เท่ากระดูกมาลอยอังคารนะครับ ใช่ครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ เป็น จุดที่ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับ จะนำเท่ากระดูกของผู้เสียชีวิตที่ ประกอบพิธีทางศาสนาเสร็จแล้วนะครับ มาลอยอังคารณจุดจุดนี้นะครับ ชาวบ้าน ที่อยู่ละแวกนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจุดที่เรามาดำน้ำกันนี้เป็นจุดที่ มีเท่ากระดูกของ คนตาย เยอะ มากๆนะครับ ก็ในวันที่เรา ไปสอบดำน้ำพานักเรียนไปสอบดำน้ำก็ไม่มีใครรู้อีกเช่นกันนะครับ ว่าจุดที่เรามามาดำกันนี้ต้นไม้คู่นี้คือต้นตะเคียน นะครับ ตะเคียนคู่นี้นะครับ ก็มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ มี ความสูงของลำต้น นะครับ จากผิวน้ำถึงโคลน อยู่ที่ สี่สิบ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า สี่สิบ เท่าไหร่นะครับ แต่ในวันนั้นที่เราเราพานักเรียนลงไปเราลงไปกันที่ เอ่อ สามสิบ เมตรนะครับ พานักเรียน แอดวานซ์ ลงไปที่ระดับความลึกที่ สามสิบ เมตรนะครับ หลังจากที่เราทราบ ข่าวทราบข้อมูลมาว่าต้นไม้ที่เรา พานักเรียน ไปสอบดำน้ำที่เราไปดำน้ำกันนี้ ทั้งสองจุดคือต้นตะเคียนทั้งคู่นะครับ ก็มาเล่าสู่ให้นักเรียนและในทีมงานฟังนะครับ ว่าต้นไม้ที่เราไปนี่คือต้นตะเคียน ก็ มีทีมงานบางคนตกใจบ้าง แล้วก็มีทีมงานบางคนที่ อยากจะกลับไปสำรวจณจุดจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ต้องรอติดตามนะครับ ว่าเราจะไปสำรวจ กันเมื่อไหร่นะครับ ต้องไปพิสูจน์นะครับสำหรับตะเคียนยักษ์ ว่าภายใต้ต้นตะเคียนนั้นมีศาลไม้เล็กๆอย่างที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังหรือเปล่านะครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องในวันนี้นะครับ ข้อมูลผิดถูกอย่างไรต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ ผมก็ได้ รับฟังมาจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใน บริเวณแถวนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้ว เราจะกลับมาสำรวจกับตะเคียนคู่ และตะเคียนยักษ์ในครั้งต่อไปขอบคุณครับ